สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fairy Sister สถานีหัวใจนะคะ วันนี้ก็จะมีการมาอ่านไพ่ทำนายความรักให้กับสไตล์ของลัคนาราศีนะคะ และคลิปนี้เป็นของหนุ่มกุมสาวกุมนะคะ ลัคนากุมก็ได้ ราศีกุมก็ได้ หรือเจ้าสบายๆ คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะคะ หรือคุณจะดูทั้ง 3 คลิปให้ตรงกับวันเดือนปีเกิดของคุณก็ได้นะ อ่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าความรักของคุณเดือนที่จะถึงนี้เป็นยังไง หรือเดือนนี้เดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นอย่างไร รอซิสเปิดไพ่นิดนึงนะ ในขณะที่รอก็ subscribe รอก่อนนะคะ หรือไม่ก็เรียกเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe หรือ follow ซิสทุกๆช่องทางด้วยนะคะ โอเค ไพ่ที่ออกมานะ 5 ใบแรก คุณได้ควีนดาบ 4 เหรียญกลับหัว The World นะคะ 6 ถ้วย และ 4 ถ้วย ซิสเห็นว่า ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของคุณนะ เหมือนกับคนที่คุณรักคุณผูกพันอยู่ในชีวิตเนี่ย ไม่พูดไม่คุยกับคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว เหมือนเงียบกันไป หรือเหมือนห่างกันไป หรือมีอะไรไม่พูดไม่จานะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เขาจะกลับมาคุยด้วยนะคะ กลับมาคุยด้วย กลับมามีความสุข กลับมารักกันเหมือนเดิม มีอะไรที่ไม่พอใจก็จะกล้าพูดกล้าคุยกล้าเคลียร์นะคะ เดือนนี้ซิสมีความรู้สึกว่า จากภาวะที่เหินห่าง จากภาวะที่ไม่เข้าใจ มีอะไรเก็บงำ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่แสดงออก ไม่อธิบาย แต่เดือนนี้จะเข้าสู่การ เปิดตัวเปิดใจกันมากขึ้นนะคะ และกลับปรับสมดุลในความสัมพันธ์ความรักของคุณได้ลงตัว มีความสุขเต็มที่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตรักของพวกคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นโสดอยู่ซิสก็มีความรู้สึกว่า คนที่เป็นเนื้อคู่คุณหรือคนรักของคุณก็วนเวียนอยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละนะ เหมือนเขาก็อาจจะเป็นคนที่อยู่กับคุณมานาน อยู่ใกล้ๆคุณมานาน อยู่ในรูปแบบของคนที่ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นความทรงจำดีๆ ที่ยังได้คุยได้ติดต่อกันบ้าง หรือเขาอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้ติดต่อมานานแล้ว แต่เดือนนี้เขาจะติดต่อกลับมา เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ และก็จะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความหวัง มีความสุขเกิดขึ้นอีกครั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือมีแฟนอยู่แล้วนะ ซิสว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีปัญหากัน ไม่พอใจอะไรกัน แล้วก็ไม่เคลียร์ไม่พูดนะคะ แต่เดือนนี้ทุกอย่างจะลงตัว มีความสุขมากขึ้น แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ภาวะที่แบบไม่ค่อยถูกใจไม่งอนงอนกันอะไรเงี้ยก็จะหายไปนะ ว่า10ถ้วยออกมา ขออีก5ใบ Chariot 5ถ้วย 9ถ้วย เดือนนี้ความรักของคุณนะซิสมีความรู้สึกว่าคุณจะชัดเจนกันในเรื่องของการเคลียร์การเปิดใจการขอโทษขอโพยนะคะอะไรที่ทำผิดไปหรืออะไรที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจหรือมีปัญหาทำให้อึดอัดขัดใจหรือเสียใจมาก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะมีการขอโทษแล้วก็มีการชดเชยให้นะอาจจะแบบพาไปเลี้ยงขนมพาไปกินไอติมให้สบายใจหรือพาไปเที่ยวอย่างที่เคยฝันไว้อย่างที่เคยสัญญาเอาไว้นะคะเพื่อที่จะชดเชยสิ่งที่ผ่านมาเหมือนกับว่าหายเงียบไประยะหนึ่งไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เธอเลยก็เลยกลับมาแบบชดเชยให้ซิสเห็นอย่างนั้นนะคะเดือนนี้เป็นเดือนของการเข้าใจกันได้ดีปรับจูนกันได้มีความสุขกันแล้วก็ความสัมพันธ์นั้นยังแน่นแฟ้นนะคะและยังจะไปต่อได้จะเติมความหวานความสุขความรักให้แก่กันและกันได้อีกนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือคนที่มีใครอยู่ในชีวิตอยู่แล้วนะคะยังไปต่อได้ แล้วก็คนที่เงียบหายไปจะกลับมามาขอโทษมาเจรจามาหาข้อตกลงหรือมาเคลียร์มาคุยกันให้สบายใจซิเห็นอย่างนั้นนะคะเดือนนี้เป็นเดือนของความรู้สึกว่าโล่งโปร่งสบายในเรื่องของความรัก ได้ความชัดเจนได้เป้าหมายได้ความเข้าใจกลับมาสู่ความสัมพันธ์ส่วนคนที่ยังโสดนะซิสมีความรู้สึกว่าคุณไม่หงอยเหงาเศร้าสร้อยอยู่คนเดียวอีกต่อไปอ่ะซิสก็มีความรู้สึกว่าคุณ enjoy กับชีวิตของคุณหรือคนที่อยู่ในชีวิตของคุณตอนนี้อาจจะอยู่ในฐานะของเพื่อนอาจจะอยู่ในฐานะของคนสนิทมิตรสหายที่ไว้วางใจกันได้มานานแล้วคุณก็ happy ที่จะเป็นอยู่อย่างนั้นนะคะ เหมือนกับโสดแต่สถานะแต่ใจคุณไม่โสดหรือคุณไม่ได้แบบ อยู่คนเดียวเหงาเหงาจนเกินไปคุณยังมีเพื่อนมีฝูงหรือมีคนที่รักคุณแคร์คุณห่วงใยคุณอยู่นะคุณก็อาจจะรู้ว่าเป็นใครนะคะเพียงแต่ว่าพวกคุณอาจจะไม่เปิดปากพูดกันหรือยังไม่อยากมี commitment ต่อกันนะเพราะเหมือนว่าเอ้ยยังไม่ค่อยถูกสเปคสักเท่าไหร่ก็รู้แหละว่าคนนี้สนใจฉันอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าขอเลือกอีกหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าคุณอาจจะเริ่มต้นมาจากความเป็นเพื่อนกันก็เลยไม่ยอมขยับสถานะกันง่ายๆเพราะมันเขินๆนะคะ โอเคซิสเห็นว่าบริบทของ หนุ่มกุมสาวกุมนี่นะเดือนนี้ไม่ได้เหงาใจ เดือนนี้มีความสุขดีนะคะ ในเรื่องของความรักนะ happy นะคะ มีความสุขลงตัวในหลายๆรูปแบบในหลายๆบริบทนะ โอเค ทีนี้มาดูไพ่ Oracle ของคุณเป็นยังไง ไพ่อยากจะบอกอะไร เพิ่มเติมกับ หนุ่มสาวชาวกุมภ์นะคะ Attachment กลับหัวมาแบบนี้ Victory โอเค ซิเห็นถึงความ เหมือนกับว่าสิ่งที่มันแบบคาใจอยู่ สิ่งที่มันเหมือนกับติดค้างคาใจอยู่ในใจ ความไม่สบายใจ ทุกอย่างจะหลุดไปนะคะ ในเดือนนี้จะดีขึ้นนะ ได้ victory ได้ contract นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณกับ แฟนคุณกับคู่ของคุณคนรักของคุณหรือความสัมพันธ์ใดๆในชีวิตเนี่ยมันจะ balance นะคะมากขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจคุณได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์คุณมีความมั่นใจในความสัมพันธ์นะ เหมือนกับปรับจูนกันได้คุยกันรู้เรื่องมากกว่าก่อนนะคะแล้วก็มีความเข้าใจมีความเหมือนกับว่าโอเค แก้ปัญหาได้นะอะไรแบบนั้น เป็นจังหวะที่แบบลงตัวนะในเดือนนี้ กับเรื่องราวของความรัก แล้วอย่างไรต่อจ้าหนุ่มกุมสาวกุม True Love อยู่แถวนี้นี่เอง คุณได้เจอรักจริงรักแท้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะคนที่มีอยู่ หรือคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละนะ True Love Wedding Trust คิดว่าคุณจะมาถึงจุดที่แบบขอกันแต่งงานได้นะในเดือนนี้ใครที่เป็นคู่คบกันมาก่อนหน้านี้มีเรื่องตึงๆกันไปสุดท้ายก็ตัดสินใจได้ว่าเอาละคนนี้แหละ เลิกไม่ได้หรอก ไปไหนไม่ได้หรอกต้องเป็นคนนี้แหละที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะมันเป็นความเข้าใจมันเป็นรักที่แบบ มั่นใจแล้ว วางใจแล้วว่าจะเป็นคนคนนี้ซิเห็นอย่างนั้นนะในเดือนตุลานี้นะชาวกุมนะคะลัคนาราศีกุมหนุ่มสาวกุมนะน่าจะมีการ ขอแต่งงานเกิดขึ้นขอมั่นหมายเกิดขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่ในจุดที่แบบสามารถไปจดทะเบียนสมรสกันได้ด้วยเดือนนี้นะคะมีคอนแทรคเกิดขึ้นนะคะมีความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆลงตัวเต็มที่นะ The World ออกมา10ถ้วยออกมามีความเป็นครอบครัว ว้าวมีเกณฑ์ในการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะสำหรับหนุ่มสาวชาวกุมในเดือนนี้นะ ก็ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มทุกคนจะได้ไปแต่งงานเดือนนี้นะคะ <laughs> แต่จะมีเพื่อนๆในกลุ่มนี้นะ ที่มีเกณฑ์การแต่งงาน นะ เตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้นะคะ ว้าว ซิสมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวมันเหมือนกับว่า มีการ ตระหนักแล้วตกตะกอนแล้วหา solution ได้แล้ว มีการคิดภาพรวมมองถึง Big Picture ระหว่างความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักของคุณว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป The Empress ออกมา เจ็ดถ้วยออกมา เนี่ยเหมือนคุณ plan อะไรหลาย ๆ อย่างรอบๆ ความสัมพันธ์ของคุณได้แล้วนะ เหมือนกับจะซื้อบ้านที่ไหน จะลงหลักปักฐานที่ไหน จะอยู่กันต่อยังไง มีลูกจะเลี้ยงที่ไหนเข้าโรงเรียนอะไรที่เห็นแบบนั้นน่ะ คุณเริ่มแบบวาไรตี้มากแบบ เปิดใจ คิดเห็นแบบ choice ดีๆ ทางเลือกดีๆ โอกาสดีๆ ในความสัมพันธ์ของคุณนะ และ The Empress ออกมาพร้อมกับ King เหรียญ เจ้าบ่าวเจ้าสาวของคุณอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่ที่ปลายจมูกและยินดีด้วยกับลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ชาวกุมภ์นะคะ คุณน่าจะได้เจอคู่แท้คู่รักคนที่จะได้ลงเอยแต่งงานกัน เป็นคู่ชีวิตสร้างครอบครัวกันนะคะ เห็นไพ่ออกมาหลาย ๆ ใบเลยที่แบบว่าบรรยากาศไปในทางของความสำเร็จในความสัมพันธ์ และก็ความสุขที่สมบูรณ์แบบนะคะ มันไม่เลิกเลิกลักลักหรือแบบมาไม่ผีเข้าผีออกกันอีกต่อไป มันเหมือนจะเลิกละ แต่ว่าเลิกกันไม่ได้ กลับไปเงียบไปนิ่งไปคิดไปทบทวน แล้วกลับมา say yes แล้วก็ yes I do ฉันจะแต่งงานกับเธออะไรแบบนี้เป็นไปได้นะคะ ชัดเจนมากกับลัคนาราศีกุมภ์ยินดีด้วยนะคะ โอเค วันนี้ซิสก็มีมาฝากประมาณนี้นะ ยินดีที่คุณฟังกันจนจบแล้วก็ยินดีต้อนรับมาสู่channel นี้นะคะ Subscribe กันไว้เลยแล้วก็ฝาก follow ใน Facebook IG ของซิสด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทาง วันนี้ซิสไปก่อนละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย